ทำหน้าตาสงสารเขาเยอะ
ไหว้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านเลยครับและก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เข้าใจสหภาพแรงงานเราด้วยครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตขอสองครั้งนะครับทีนี้ให้พี่ๆวิดีโอก่อนครับ
อ่านะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าถ้าทางสหภาพแรงงานนะครับมีอะไรที่จะเผยแพร่ข่าวก็ขอความอนุเคราะห์ให้กับทางสหภาพเราด้วยได้มีพื้นที่นะครับวันนี้นะครับเราเองมีพื้นที่ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนทาง พี่น้องเราทั้งหมดนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ คงไม่ได้นะฮะเพราะว่า เพราะว่าคงไม่ได้อะเพราะว่าพนักงานเราเนี่ยมีอาชีพในการขับรถโดยสารประจำทาง นะครับแล้วก็ต้องดูแลผู้โดยสารเท่านั้นไม่ได้เรียน ทางควบคุม ฝูงชนนะครับทางม็อบมานะครับขนาดตำรวจเองยังแย่เลยเห็นไหมครับแล้วนับภาษาอะไรกับเราที่จะไปเรียนรู้สักวันสองวันเข้าไปโดนน่วมแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนสื่อมวลชนได้ว่า สหภาพเป็นห่วงสมาชิกของเรานะครับนั่นคือพนักงานขสมกทุกคนขณะนี้พนักงานขสมกทุกคนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่นำรถไปขวางนะครับกับผู้ชุมนุมนะครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเราผมเองในฐานะที่อยู่ในสหภาพแรงงานมีการเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะอยู่นะครับจะเอาอยู่ก็มีการเจรจาถอยคนละก้าวนะครับระหว่างผู้ชุมนุมก็ดีระหว่างรัฐบาลก็ดีนะครับถอยหลังกันคนละก้าวหันหน้ามาดูกันนะครับมาเจรจากันอยากได้อะไรนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราก็เพิ่งผ่านโควิดมาเศรษฐกิจก็ย่ำแย่เราก็จะแย่กันหมดแล้วแต่ถ้าเรามาเกิดปัญหาแบบนี้นะครับความเห็นของสหภาพน่าจะหันหน้าเข้ามาคุยกันมากกว่าครับ ขณะนี้ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าตามหนังสือที่มาเนี่ยขอความอนุเคราะห์แล้วก็ทางผอก.เองก็ยืนยันนะครับว่าให้ใช้ตามวัตถุประสงค์ของขสมก.เท่านั้นแต่ว่าเอาเป็นแท่ง barrier แล้วเกิดความเสียหายนะครับนะฮะแล้วก็ไม่ได้วิ่งเนี่ยถ้าไปส่งเสร็จเนี่ยกลับมาใช่ไหมครับก็สู่กระบวนการก็วิ่งในเส้นทางต่อก็รับส่งผู้โดยสารตามปกติรถเราก็ไม่เสียหายรายได้ก็เกิดตามปกติทุกอย่างก็เป็นปกติหมดแต่นี่นำรถเราไปเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปจอดขวางแท่ง barrier เสียไปทั้งวันแล้วก็อีกครึ่งคืนกว่ารถเราจะกลับไปถึงอู่เนี่ยนะครับเพราะงั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่ดีนะครับก็ต้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับ ถ้าพนักงานเราเกิดถูกทำร้ายโดนลูกหลงไปไม่รู้ว่าฝ่ายไหนมันตีเนี่ยใครจะรับผิดชอบ นะครับ อันนี้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงเลย ผมคิดว่าถ้าพนักงานผมสักคนหนึ่งเกิดหัวแตกนะครับ หรือว่าบาดเจ็บสาหัสขึ้นมาเนี่ย ผมคงยอมไม่ได้ก็คงสู้ เราคงจะต้องลงไปเดินถนนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องสู้ความเป็นธรรมให้กับพนักงานเรานะครับ
แล้วอย่างนี้อนาคตเป็นไปได้ไหมคะว่าเราจะให้ความรู้หรือฝึกทักษะในการรับมือม็อบให้กับพนักงานส่วนที่บอกว่าเขาขอขอรถเมล์เราอะค่ะมานะคะแล้วทีเนี้ยทำให้เราสูญเสียรายได้ในส่วนนี้แทนที่จะนำรถไปวิ่งบริการประชาชนเนี้ยค่ะประเมินความเสียอ่าสูญเสียรายได้ของขสมกเบื้องต้นให้หน่อยให้หน่อยได้ไหมคะว่าประมาณกี่บาทในช่วงที่เขาขอความร่วมมือมานำรถเมล์ไปใช้อะค่ะ
ปกติวิ่งได้กี่บาทอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ ขณะนี้รถ ครีมแดงเราเนี่ยนะครับ ก็วิ่งได้กะหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันหนึ่งก็ประมาณ สามพัน นะครับ ต่อวันต่อคันเนี่ยเราจะได้เฉลี่ยเลยนะครับ อาจจะได้มากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ สามพัน เพราะฉะนั้นเอาตัวจำนวนจำนวนตัวคูณเข้าไปก็คือวันแรกเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง คัน วันที่สองเนี่ย สี่สิบสี่ คัน วันที่วันสุดท้ายเนี่ยที่แปดเนี่ยคือ ห้าสิบห้า คัน รวมไปแล้วเนี่ยก็ต้องเอาจำนวน สามพัน เข้าไปคูณนะครับ อันนี้ก็คือรายได้ที่เราเสียไปที่เราไม่ได้เก็บผู้โดยสารไม่ได้นะครับ นะฮะ ส่วนค่าเหมาซ่อมเนี่ยตามตัวที่แจ้งไปแล้วนะครับ ค่าเหมาซ่อมนะครับ
ก็คือถึง คนต่างๆเนี้ยค่ะรัฐมนตรีเองบอร์ดเอง แต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีการชุมนุมเรื่อยๆ แล้วตำรวจก็น่าจะขอมาอีกเรื่อยๆ ทีเนี้ยทางสหภาพเราจะทำยังไงอะคะ
ก็สุดท้ายทางสหภาพเนี่ยมีคณะทำงานทางฝ่ายกฎหมาย ก็จะฟ้องฟ้องศาลนะครับ ให้มีความคุ้มครองนะครับ เพราะว่าในการขอเนี่ยต้องเรียนนะครับ สหภาพแรงงานก็ไม่ใช่ใหญ่โตอะไร เป็นการจัดตั้งด้วยตามพรบสองห้าสี่สามนะครับ แล้วก็มีอยู่ข้อบรรทัดเดียวก็คือ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ คือปกป้องทรัพย์สินขององค์กร เพราะฉะนั้นเราก็เป็นตัวเล็กๆ จะไปขัดนโยบายของรัฐนั้นคงไม่ได้ก็ต้องพึ่งบารมีของอำนาจศาลนะครับ ที่จะมาปกป้ององค์กรเราต่อไปครับ
ฟ้องศาลอะไรแล้วจะดำเนินการฟ้องเมื่อไหร่อะคะ
ก็ตอนนี้ขณะนี้เราต้องดูว่าในวันที่แปดที่ผ่านมาขณะนี้ก็ตามสื่อมวลชนที่เสนอข่าวไปนะครับ ทุกช่องก็ต้องบอกว่าท่านรัฐมนตรีก็ท่านไม่เห็นด้วย นะครับ ท่านศักดิ์สยามแล้วก็ท่านผอ.ก็ไม่เห็นด้วย แต่ทางเจ้าที่ตำรวจที่ให้สัมภาษณ์มาเนี่ยบอกว่าบอร์ดเป็นผู้อนุญาต แต่ทางสหภาพเองเนี่ยยังไม่ได้ไปพบบอร์ด แต่ยังไงเราเนี่ยทางสหภาพแรงงานไม่เชื่อหรอกครับ ว่าบอร์ดจะอนุญาต เพราะบอร์ดที่เข้ามาอยู่ในองค์การเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็มีความรู้ความสามารถมากมาย เพราะฉะนั้นมันมีพระราชกฤษฎีกากำหนดไว้ชัดเจนว่าวัตถุประสงค์ขององค์กรทำอะไรบ้าง ได้แต่ขนส่งคนนะครับ แล้วก็ในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้น คงไม่สั่งการให้ไปเป็นแท่งบาริเออร์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังมีความเชื่ออยู่นะว่าเขาต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนะครับ